อี้แทนคุณซาพิธารู้ว่าขาดคุณสมบัติยังจงใจฝ่าฝืนกฎหมายหรือเป็นเพราะเชื่อกุนซือจนเจริญรอยตามธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจากกรณีพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลวัย 42 ปีถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยคำร้องกรณีนายพิธาถือหุ้นสื่อบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนนอกจากนี้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภายังมีมติ 395 ต่อ 312 เสียงงดออกเสียงอีก 8 เสียงไม่ลงคะแนน 1 เสียงเกินกึ่งหนึ่งซึ่งหมายความว่าไม่สามารถเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้พิจารณาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบ 2โดยนายวันมูฮัมหมัดนอมทาได้สั่งปิดการประชุมเมื่อเวลา 17.09 น.ล่าสุดนายแทนคุณจิตอิสระรักษาการประธานคณะกรรมการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและความเสมอภาคระหว่างเพศพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่ไม่สามารถเสนอชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีได้และศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 7-2 รับคดีที่กกต.ร้องให้วินิจฉัยคุณสมบัติสสโดยระบุว่าเกิดจากเหตุนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขาดธรรมาภิบาลในตัวเองรู้ทั้งรู้ว่าห้ามถือหุ้นสื่อ ไอทีวี ยังคงสถานะความเป็นหุ้นสื่ออยู่แต่ก็จงใจฝ่าฝืนกฎหมายหรือเป็นเพราะเชื่อกุนซือด้านกฎหมายคนเดียวกันที่เคยแนะนำธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจนเป็นเหตุให้เจริญรอยตามกันใช่หรือไม่ในขณะที่มีข่าวอื้อฉาวทางด้านสวแฉลายหลุดสวปฏิบัติการแผนซ้อนแผนสกัดพิธาไม่ให้เป็นนายกหลังจากที่เมื่อวานนี้ 19 กรกฎาคม 2566 ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลหยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกผู้แทนราษฎรชั่วคราวจากกรณีการถือหุ้นบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนและในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้มีมติไม่รับโหวตนายพิธาเป็นนายกครั้งที่ 2เพราะเป็นญัตติซ้ำล่าสุดเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2566 Twitter เจนพุทธิตา ของนางสาวพุทธิตาชัยอนันต์สสเชียงใหม่เขต 5 พรรคก้าวไกลที่มีการลงภาพแชทไลน์กลุ่มปริศนากลุ่มหนึ่งระบุมีผู้ส่งมาว่าภาพนี้อาจมีที่มาจากไลน์กลุ่มสวโดยข้อความในไลน์กลุ่มมีรายละเอียดว่ามีการนัดประชุมรัฐสภาวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา ขอความร่วมมือสวดังนี้ข้อแรกให้เข้าร่วมประชุมสภาเวลา 9.30 น.อย่างพร้อมเพรียงกันเพราะคาดว่าจะมีการส่งชื่อนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีและน่าจะมีการลงมติในญัตติดังกล่าวเวลาประมาณ 10 โมงให้ลงมติไม่เห็นด้วยเนื่องจากขัดข้อกฎหมายข้อ 2 หากผลตามมติ 1 แพ้ จะมีการลงมติให้เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบให้ลงมติไม่เห็นชอบ ข้อ 3 ตอนนี้สวส่วนใหญ่ถูกกดดันทั้งที่ทำหน้าที่ตามกฎหมายทั้งหมดและเลือกผู้นำที่จะนำประเทศไปสู่การพัฒนาโดยไม่แบ่งแยกหรือก่อให้เกิดความขัดแย้งในสังคมขอให้ท่านทำหน้าที่เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนอย่างเข้มแข็ง 4. ในเดือนกรกฎาคมนี้ขอเชิญชวนผูกเน็กไทสีเหลืองและแต่งกายสีเหลืองรวมถึงอย่าลืมบัตรแสดงตนเองด้วยอย่างไรก็ตามนางสาวพุทธิตายืนยันว่าเรื่องนี้ยังไม่สามารถยืนยันที่มาจริงได้ซึ่งเท็จจริงอย่างไรเดี๋ยวขอตรวจสอบอีกครั้ง